นั่นแหละ
อาหารมาแล้ว
บริงเลยเหรออุ๊ยตายแล้วภาษาวัยรุ่นมากเลยอะคุณปนัดดา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ้นอุ๋ยคุยขำๆนะครับ รายการทอล์กที่จะคุยไปเรื่อยคุยสบายๆสไตล์อ้นแล้วก็อุ๋ยทำอาหารกินง่ายๆ
อาหารมาเพิ่ม
อุ๋ย
ทำอาหารอะไรดีใช่ไหม
ก็ปกตินะ ถ้าใครที่ติดตามชีวิตของดีเจลูกอ้นก็จะเห็นว่าผมจะทำพวกลาซานญ่าเส้นพัปปาเดลเส้นสปาเกตตี้
เออแล้ว มันมันมันดูยากมากเลยนะ
ง่ายนะ
จริงเหรอ
อาหารฝรั่งอะง่ายมากนะ
อ่ะ
คุณถนัดทำอาหารไหมล่ะ
ส่งอาวุธ
หรือถนัดกิน
ถนัดกินเฉย
เป็นหัวข้อที่แบบถามปนัดดาแล้วว่าเราจะมาคุยกันเรื่องแบบอ้นอุ๋ยคุยไปเรื่อย การทำอาหารเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยอย่างอุ๋ยเองก็ยังมองว่าอาหารฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากมาก ซึ่งจริง ๆ แล้วอาหารจีนแบบเนี้ยยากกว่า
ๆอืม
อย่างซุปต่างๆ พวกนี้เนี่ยร้านนงร้านหน้าเขาต้องมีแบบพวกซอสต่างๆ เอากระดูกหมูมาต้มแปดชั่วโมงนู่นนี่นั่นโน่นแต่ฝรั่งอาหารฝรั่งทำง่าย
เหรอ
อาจจะผมให้คุณเลือกทำอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งคุณจะเลือกทำอาหารอะไรอ่ะ
ไข่เจียวกุ้งสับ
<laughs> บางคนบอกไข่เจียวเนี่ยเป็นอาหารที่สิ้นคิดแต่บอกตรงๆว่า ถ้าไม่เก่งจริงไข่เจียวก็ไม่อร่อย มาม่าต้มนี่ยังไม่อร่อยยังมีเลยคุณ
เราจะกินไปคุยไปไหม
ก็ได้ตามสบายอาหารฝรั่งมันง่ายเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณมีวัตถุดิบที่ดี
อ่ะ
เช่นน้ำมันมะกอกนะครับ ที่เขาใช้กันต่างๆ มากมาย หรือจะเป็นเส้นสปาเกตตี้เนื้อสัตว์ ขอให้มันสดหน่อย หั่นไปไม่มีกลิ่นเน่าขึ้นจมูกคุณทุบก็พอแล้วคุณสามารถทำได้ เขาก็ยั่วๆอาหารจีนมาอยู่ไข่เจียวคุณทำยังไงถามไข่เจียวก่อน
ตอกไข่แล้วก็เจียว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 แล้วก็ใส่กุ้งสับใส่ ซอสนิดนึง
มีเคล็ดลับไหมครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อคนดูเผื่อเขาบอกไอ้คลิปนี้นี่มันมันมีประโยชน์คือกินหรืออะไรยังไงคือ คุณต้องมีเทคนิคหรือว่าทริคในการทำไข่เจียวคุณด้วยว่า
อ๋อเรามีมีมีใช้แม่ใช้แม่ใช้แม่
ยังไง เพราะแม่คุณทำอาหารอร่อยมากไปที่ทีนเอ็นน่ะนางห่อข้าวไปกิน
ใช
ทุกคนทำไมชี่วิตวนัดดาอนาถาจังเลย
ใช่
แต่จริงๆก็ไม่นะจ๊ะแม่ทำอร่อยกว่าอาหารในศูนย์อาหารที่อุ้ยไม่ได้เดี๋ยว่
ใช
เดี๋ยวแม่ค้าที่นี่เขามารุมคือทำอาหารอร่อยจริงๆแล้วก็ใช้แม่
ใช้แม่ให้น้ำตกค่ะ
แต่จริงไข่เจียวกุ้งก็ก็อาจจะมีเทคนิค แต่ถ้าเป็น
มีอะไรบ้างอะ
อ้าว
น่าจะมีอะไรที่มันแบบว่า
คุณไม่ควรจะเอากุ้งไปทอดจนมันเหี่ยวแห้งจนมันเสีย texture ความหวานเนื้อมันต้องจุยๆก็คือกุ้งมันต้องแบบพอดีสุกอ่ะ
เออเทคนิคเป็นไง เออ เออ
ไข่ก็ต้องไม่เกรียมเกินไปนู่นนี่นั่นโน่นถูกไหมเออ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นอย่างอาหารฝรั่งผมก็นั่นแหละ ง่ายๆ เอาน้ำมันมะกอกใส่ลงไปเอาเส้นไปผัด ถ้าเอาแบบ al dente หน่อยเส้นที่มันแบบกรุบๆแบบที่ฝรั่งชอบทำเชฟชอบทำเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีเวลาประมาณต้มประมาณหกแล้วแต่เส้นด้วยนะ
อันนี้เส้นอะไรสปาเกตตี้หรือว่าพาสต้า
ถ้าเป็นพวก เป็นเป็นพัพพาเดล่าครับเป็นเส้นที่มันจะใหญ่เป็นแบนๆอ่ะ
คืออะไรวะ
มันจะเป็นเหมือนเส้นแบนๆประมาณหนึ่งเซนนะเราต้มหกนาทีแล้วก็น็อกน้ำเย็น เส้นมันก็จะแบบกรุบๆอะ
มันจะมีพริกของมันเนาะ
มันจะไม่แบบนุ่มจนเละหรือไม่แข็งอะนี่คุณชวนผมมาทำสมาธิป่ะครับ อาหารเยอะยวนไปแต่ผมต้องนำหลีดอันนี้ก่อนเพราะผมเป็นคนตั้งหัวข้อไปจากที่บ้านเองน้ำมันมะกอกก็ต้องไม่เหม็นหืนเกินไปแล้วก็เส้นพับเดลต้มประมาณหก หกนาทีแล้วก็น็อกน้ำเย็นเส้นก็จะกรุบๆหน่อยแล้วก็กินอร่อยคุณราดชีสก็ได้ชีสก็จะเป็นพวกแบบอีนั่นอะชีสอะไรนะ
ที่เหมือนพิซซ่าป่ะชีสชีสป่ะ
ไม่ไม่พิซซ่าน่าจะเป็นชีสมอสซาเรลล่าชีสมันชื่ออะไรล่ะไม่ใช่เชดด้าด้วยอะที่มันเหม็นมากกว่าเชดด้าอีกอะแล้วก็ราคาสูงด้วยนะครับอย่าหาว่าดัดจริตนะแต่บางอย่างกลิ่นมันมันเหมือนปลาร้าคุณปลาร้าก็ต้องเน่าอ่ะชีสตัวนี้มันจะชีสที่ผม
เชดดาร์ชีส
เขาจะใส่ตามอาหารอิตาเลียนอ่ะ
โซวี่
แองโชวีนี่จะเป็นตัวปลาร้าปลาร้าอิตาเลียนเห็นไหมผมเรื่องอาหารของทางผมได้ผมรู้ผมกินอยู่ปลาแองโชวีนะครับไม่ค่อยมีคนกินด้วยนะครับเขาไม่ค่อยมีขายห้างทั่วๆไปอ่ะห้างที่เขาขายชีสเยอะๆเขาจะมีตัวนี้ ไม่ใช่เชสด้าไม่ใช่มอสซาเรลล่าเอาบอยทายมาครับกุมารทองทำงานหน่อยโอ้เจอแล้วจ้านี่จ้า
หายยังหายยัง ลืมลืม
พาเมซานชีสทุกคน
อ๋อพาเมซาน
ใช่ไหมแล้วแต่คนจะเรียกพาเมซานหรือพาเมซานก็แล้วแต่กลิ่นมันเหม็นนะแต่มันอร่อยว่าเรากัดไปโดนแบบมะเขือเทศหรือพริกหวาน แล้วเราก็กัดโดนพาเมซานชีสเนี่ยมันจะขึ้นจมูก โรยพริกไทยนิดนึง นั่นแหละคุยเยอะมากเลยอ่ะลาดีกว่าถูกกินนะครับอาลาแล้วนะครับคลิปนี้ใครที่สนใจอยากทำอาหารง่ายๆทำอาหารกินเองก็คลิปนี้บ๊ายบาย
โอเค หาเจอละกินได้ละ